สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ เรื่องแรกนะครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่9นะครับซึ่งเป็นการประชุมผ่านระบบ การประชุมทางไกลร่วมกับผู้นำสมาชิกอีก4ประเทศนะครับได้แก่กัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามนะครับแล้วก็ร่วมกับทางด้านเลขาธิการอาเซียนด้วยนะครับซึ่งการประชุมในวันนี้นะครับเป็นการทบทวนความคืบหน้าการดำเนินการภายใต้3เสาหลักของแผนแม่บท ACMECS นะครับซึ่ง มีทั้งหมด3เรื่องนะครับเรื่องของการเสริมสร้างความเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อ เรื่องที่2เป็นเรื่องของการประสานงานด้านเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องที่3เป็นการพัฒนาภูมิภาคในลักษณะยั่งยืนและแบบมีนวัตกรรมนะครับซึ่ง วันนี้เป็นการติดตามในหลายๆเรื่องทั้งหมดรวมถึงความคืบหน้าของการจัดตั้งกองทุนเพื่อการพัฒนา ACMECS ด้วยนะครับซึ่งผู้นำนะครับในส่วนของ ACMECS เห็นพ้องต้องกันในการที่วันนี้ไทยได้นำเสนอเรื่องของการที่จะให้ เรียกว่าเป็นอนุภูมิภาคนี้นะครับมีความปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาขาความร่วมมือที่จะเพิ่มขึ้นภายใต้แผนแม่บทของ ACMECS ซึ่งจะทำให้มีขีดความสามารถในการที่จะแข่งขันเชิงภาพลักษณ์ของอนุภูมิภาคนี้แล้วก็ส่งเสริมให้อนุภูมิภาคนี้มีความปลอดภัยเชื่อถือได้แล้วก็เต็มไปด้วยโอกาสนะครับที่หุ้นส่วนภายนอกจะเข้ามาร่วมมือด้านเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนานะครับถามว่าหุ้นส่วนร่วมมือด้านเศรษฐกิจภายนอกที่จะเข้ามาตอนนี้นะครับที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับประมาณ6ประเทศได้แก่จีนสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียแล้วก็ออสเตรเลีย นอกจากนั้นนะครับจะเป็นการประชุมเพื่อที่ได้พูดถึงความสำคัญต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสังคมยุคโควิด -19 เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรับมือกับวิกฤตในอนาคตและก็ความท้าทายรูปแบบใหม่ต่างๆนะครับรวมถึงความร่วมมือทางด้านสาธารณสุขนะครับทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้เสนอ3ประเด็นหลักๆในการประชุมเช้านี้ประเด็นแรกนะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาความเชื่อมโยงในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ระบบดิจิทัลที่มีความจำเป็นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็สร้างความเข้มแข็งในระยะยาวโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้เน้น การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี การเสริมสร้างการค้าการลงทุนผ่านพรมแดน แล้วก็การเร่งปรับปรุงกฎระเบียบที่ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในภูมิภาคนี้ รวมทั้งการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์สำหรับระบบที่เกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น Micro SME หรือจะเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นการลดช่องว่าง การพัฒนาระหว่างกันด้วย นอกเหนือจากนี้นะครับจะมีการขับเคลื่อนแผนแม่บทของ ACMECS ในระยะต่อไปด้วยความร่วมมือ ด้านสาธารณสุขให้สูงขึ้นด้วย แล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นด้วย ซึ่งในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ ความยืนยันนะครับกับทางด้านที่ประชุมว่าไทยได้มีการลงนามกับบริษัท AstraZeneca แล้วเพื่อที่จะจัดหาวัคซีนต้านโควิด -19 ซึ่งก็คาดว่าจะได้รับการอนุญาตให้ใช้แล้วก็ผลิตได้ในช่วงกลางปี 2564 ทั้งนี้ไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ยาและก็วัคซีนโควิด -19 เนี่ยเป็นสินค้าสาธารณะเพื่อให้ประชาชนในอนุภาค ภูมิภาคลุ่มน้ำโขงสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมในราคาที่สมเหตุสมผลด้วยนะครับ ประการที่ 2 ได้มีการพูดถึงการจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนา ACMECS เพื่อเป็นนกลไกในการพัฒนาอย่างรูปธรรมนะครับ ซึ่ง ทางไทยได้ยืนยันคำมั่นที่จะสนับสนุนเงินจำนวน 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่กองทุนนี้เพื่อที่จะใช้ขับเคลื่อนโครงการนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและต่ออนุภูมิภาคนี้ด้วย ประการที่ 3 นะครับ ประการสุดท้ายเป็นเรื่องของการที่ไทยส่งเสริมให้มีการจัดตั้งสำนักเลขาธิการ ACMECS เพื่อที่จะเป็นหน่วยงานหลักในการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล จัดทำยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนโครงการ แล้วก็จะเป็นการประสานทำงานร่วมกับหุ้นส่วน ซึ่งเมื่อสักครู่ผมพูดได้ไปแล้วนะครับ ว่าจะมีทั้งจีน ทั้งสหรัฐ ทั้งญี่ปุ่น ทั้งเกาหลีใต้ อินเดีย และออสเตรเลียด้วย เพื่อที่จะเป็นนกลไกกลางเพื่อทำหน้าที่ประสานงานหลัก ทั้งในกลุ่มของ ACMECS แล้วก็ระหว่าง ACMECS กับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาสาระของการประชุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ถ้าถามว่าในส่วนของประชาชนชาวไทยจะได้อะไรจากการประชุม ACMECS ในครั้งนี้ แน่นอนครับ ในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในส่วนของ SME Micro SME ซึ่งที่กำลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในมหภาคในอนุภูมิภาคนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการลดอุปสรรค แล้วก็เพิ่มพูนการค้าระหว่างประเทศ การขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างกันด้วยนะครับ นอกเหนือจากการประชุมนะครับ เรื่องแรกแล้วเรื่องที่2นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ ความสำคัญกับเรื่องของการที่กำลังดูแลเรื่องของการ เรียกว่าควบคุมโควิด -19 ในปัจจุบันที่ประชาชนยังให้ความสนใจอยู่นะครับท่านยังนายกรัฐมนตรีก็อยากที่จะให้ความมั่นใจนะครับว่า กรณีที่เกิดขึ้นนะครับที่มีคนไทยข้ามมานะครับจาก ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการลักลอบเข้ามาก็ดีหรือว่าจะเป็นในการที่เข้ามาตาม ปกติแล้วก็ตรวจพบนะครับคนที่ลักลอบเข้ามาอาจจะไม่ได้มีการกักตัว 14 วันตามระบบที่เราดำเนินการตั้งไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถที่จะควบคุมได้ด้วยการที่มีการ ดูในส่วนของผู้ที่เข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ป่วยที่ลักลอบเข้ามาเพราะฉะนั้นถือเป็นการที่ควบคุมสถานการณ์การ ที่ ดูแลนะครับของโควิด -19 ได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็อยากจะให้ความมั่นใจนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเคสนี้ไม่ใช่เป็นกรณีของที่เราเรียกว่า super spreader แต่อย่างใดเพราะสามารถ ควบคุมได้ control ได้นะครับสำหรับผู้ที่ลักลอบเข้ามานะครับก็คงจะต้องมีการต้องโทษตามระเบียบนะครับซึ่งขออยากที่จะให้ผู้ที่ตั้งใจที่จะเข้ามาในประเทศไทยที่ยังเป็นคนไทยกลับเข้ามานะครับมีความประสงค์สามารถดำเนินการได้ขอให้เข้ามาอย่างถูกต้องนะครับรัฐบาลยินดีที่จะดูแลเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ดำเนินการในเรื่องของ State Quarantine นะครับในการที่จะดูแลคนไทยที่กลับเข้ามา 14 วันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอาการหรือท่านมีความกังวลว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นโควิด -19 แล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรก็ขอให้ทำความเข้าใจนะครับว่าถ้าเข้ามาตามช่องทางปกติแล้วเนี่ย ประเทศไทยรัฐบาลก็จะดูแลอย่างดีนะครับขอให้มั่นใจแล้วก็ขอให้คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยยังคงที่จะดำเนินการ ที่จะใช้ชีวิตประจำวันนะครับอย่างปกติโดยไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุนะครับเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเมื่อวานนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้ไปตรวจนะครับที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับที่ชายแดนเองก็ให้คำมั่นสัญญากันนะครับว่าสามารถดำเนินการได้อย่างที่เรียกว่าไม่ต้องเกิดความกังวลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยอยากที่จะให้ทุกๆท่านได้ใช้ชีวิตอย่างปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของ3อย่างที่ยังคงต้องดำเนินการก็คือใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลหรือสบู่บ่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็คือยังคงรักษาระยะห่างอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงโครงการคนละครึ่งนะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เนื่องจากขณะนี้นะครับได้มี การชัดเจนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับว่าจะมีการเพิ่มสิทธิ์ให้กับบุคคล ชาวไทยเพิ่มขึ้นอีก 5 ล้านสิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีการต่อ เรื่องของการที่ให้ 10 ล้านสิทธิ์เดิมได้มีวงเงินเพิ่มขึ้นแล้วก็ดำเนินการโครงการไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมีนาคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้รับทราบจากรายงานมาว่าขณะนี้เนี่ยมีบุคคลหลายกลุ่มนะครับที่ยังดำเนินการในลักษณะไม่ถูกต้องตามระเบียบของโครงการนั่นก็คือพยายามที่จะแสวงหาผลประโยชน์นะครับแทนที่จะใช้จ่ายตามปกติตามที่ระเบียบรัฐมีอยู่ตามที่กระทรวงการคลังได้ออกมานะครับปรากฏว่ามีบุคคลบางกลุ่มยังคงที่จะดำเนินการในลักษณะเพื่อหาผลประโยชน์แล้วทางด้านกระทรวงการคลังเองได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลเหล่านั้นแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากที่มีการดำเนินการไปแล้วก็อยากที่จะขอเตือนผู้ที่คิดที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นปัญหากับ ประชาชนโดยรวมโดยทั่วไปเพราะว่าได้มีการร้องเรียนเข้ามาค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นอุปสรรคในการที่คนปกติทั่วไปที่มีเจตนาดีในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะต้องมีปัญหาในอนาคตในการที่จะต้องใช้แอปหรือว่าการใช้จ่ายที่ยากขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้กรุณานึกถึงส่วนรวมด้วยนะครับในประเด็นของโครงการที่รัฐบาลจะมีออกมา เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเองอยากจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของที่มีวุฒิสมาชิก ของ สหรัฐนะครับ บางท่านได้เสนอร่างข้อมติเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบันซึ่ง อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าการเสนอร่างข้อมติและก็การให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยเป็นการดำเนินการของเฉพาะสมาชิกวุฒิสภาบางรายเท่านั้นในรัฐสภาของสหรัฐนะครับซึ่งอาจจะได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับสถานการณ์ในไทยแล้วก็อาจจะไม่ใช่ท่าทีร่วมหรือว่าเป็นข้อห่วงกังวลของรัฐสภาของสหรัฐโดยรวมเป็นในส่วนของเฉพาะบางคนเท่านั้นเองนะครับทั้งนี้ประเทศไทยเองยังยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยและก็เคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การชุมนุมอย่างสงบแล้วก็ได้เปิดกว้างให้มีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องมานานแล้วหลายเดือนนะครับพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ชุมนุมด้วยแล้วก็ยังดำเนินการ ต่างๆของผู้ชุมนุมหลายกรณีอาจจะถือว่าเป็นการชุมนุมอย่างไม่สงบแล้วก็เสี่ยงที่สถานการณ์จะลุกลามจนเกิดความรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองที่ผ่านมาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการเหมาะสมเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่เฉพาะผู้ชุมนุมอย่างเดียวแต่ สำหรับสาธารณชนทั่วๆไปด้วย แล้วถ้าหากมีผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเป็นเรื่องปกติที่จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนั้น แต่ขอย้ำว่าไม่มีผู้ใดที่ถูกดำเนินคดีเพียงเพราะการชุมนุมด้วยความสงบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะร่วมมือนะครับกับทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อหาทางออก ให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับได้ และก็อยู่ระหว่างการที่จะ มาตรการการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม โดยจะ จัดทำนะครับในเรื่องของการประชามติต่อไปหากมีความจำเป็น แล้วการดำเนินการเหล่าต่างๆทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่คงจะต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นจึงหวังว่าทางสหรัฐซึ่งเป็นมิตรของไทยมายาวนานคงจะเข้าใจแล้วก็สนับสนุนกระบวนการกลไกที่กำลังมีอยู่ในประเทศไทยขณะนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ กล่าวถึงช่วงวันหยุดยาว 4 วันที่จะมีขึ้นนะครับ ก็คือจากวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับท่านมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ทุกครั้งที่มีการหยุดในลักษณะแบบนี้ก็จะมีประชาชนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ไปท่องเที่ยวในหลายๆจุด ก็ทำให้เกิดความ หนาแน่นนะครับบนถนนหรือเกิดการที่จะ มีดื่มแอลกอฮอล์บ้างนะครับ แต่ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง แล้วก็คำนึงถึงกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะมีการเดินทางนะครับด้วยรถยนต์หรือรถโดยสารต่างๆ ก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยด้วย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้งดดื่มแอลกอฮอล์ถ้าท่านต้องขับขี่ยานพาหนะ เพราะที่ผ่านมาตลอดช่วงระยะเวลาเทศกาลต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ จะเห็นว่ามีผู้เสียชีวิตค่อนข้างที่จะสูง สาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของการที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้ยานพาหนะด้วยนะครับ ก็ขอให้ เดินทางนะครับ ใช้ช่วงระยะเวลาหยุด 4 วันนี้นะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ท่านนายกมีความกังวลนะครับ ถึง อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับ ซึ่งก็ถือว่า 4 วันนี้เป็นวันหยุดที่ค่อนข้างที่จะทำให้หลายๆคนเดินทางไปต่างจังหวัดมากขึ้น ก็ขอให้ทุกๆท่านได้เกิด ดูเรื่องของความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ